ไม่อยากทำงานประจำแล้วโว้ย งั้นมาดูดีกว่าว่าทำยังไงดีนะครับ ก็วันนี้เป็นกิจวัตรประจำวันนะครับ ของทางทีมงานชินะซัพพลายเราอะนะครับ ที่ในแต่ละอาทิตย์เนี่ยก็จะมีการไปส่งวัตถุดิบให้กับลูกค้าที่อยู่ใน ไลน์ของเรา แล้วก็ไปรับถุงมือกลับมานะครับสำหรับเคสนี้เนี่ยเราก็ไปที่บ้านของน้องเฟิร์สนะครับ น้องเฟิร์สเนี่ยอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ถือว่าเป็นกลุ่มลูกค้าประเภท First Jobber เลยนะครับ ก็คือเป็นเด็กจบใหม่นั่นแหละ แล้วก็ ไม่ได้อยากทำงานประจำนะครับ เพราะว่าตอนฝึกงานก็รู้แล้วแหละว่าจะต้องเจอกับอะไรบ้างถ้าทำงานประจำนะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับ ลงทุนทำธุรกิจทอถุงมือกับชินะซัพพลายเรานะครับ โดยในช่วงแรกเนี่ยก็ลงเครื่องจักรไปก่อนประมาณ 5 เครื่องนะครับ เพื่อจับทิศจับทาง พอจับทิศจับทางถูกปุ๊บเนี่ย ก็เพิ่มเครื่องต่อเลย จนมีเครื่องทอได้ประมาณ 30 เครื่องนะครับ ของน้องเฟิร์สเนี่ยก็คือทำมาตั้งแต่ปี 2018 นะครับ ในข้อมูลนะครับ ก็ราวๆ 6 ปีแล้วแหละ นี่ก็ทำกันมายาวนานนะครับ แล้วก็เป็นเคสปกติก็คือนำวัตถุดิบไปส่งแล้วก็รับถุงมือกลับมานะครับ แล้วก็มีทำตลาดเองบ้างเล็กน้อยนะครับ ในแถบใกล้เคียงและแวกใกล้เคียง ของน้องเฟิร์สเนี่ย เรื่องเล่าก็คือเป็นพี่น้องทำกันนะครับ ช่วยกันทำเป็นพี่น้อง แล้วก็จบสายบริหารธุรกิจแล้วก็อุตสาหกรรมมาด้วยนะครับ แล้วก็มาลุยกันนะครับ แล้วก็มองทิศทาง แล้วดูแล้วว่าทำงานประจำก็ไม่น่าจะ happy เท่าไหร่ ก็เลยมาทำธุรกิจทอถุงมือกับชินะซัพพลายนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นลูกค้าที่น่ารักมากๆ เป็นลูกค้าที่ซื่อสัตย์นะครับ แล้วก็ น่ารักมากๆเลยครับ นิสัยดีนะครับ แล้วก็วันนี้ก็รับถุงมือกลับมา ถุงมือ 400 กรัม แล้วก็ 500 กรัมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากคิดหาธุรกิจทำเนี่ย ก็มองหาพันธมิตรทางการค้าที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ ชินะซัพพลายเราเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องจักรทอถุงมือ Jomda นะครับ แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ทอถุงมือกับชินะซัพพลายทำง่ายๆที่บ้าน ไม่ต้องเหนื่อยทำการตลาดก็ขายได้ครับ